ว่าด้วยผู้ไม่มีตัณหา คำว่าบุคคลผู้ไม่มีตัณหาเครื่องเหนี่ยวรั้งในอนาคต อธิบายว่าตัณหาตรัสเรียกว่า เครื่องเหนี่ยวรั้ง คือความกำหนัด ความกำหนัดนัก อภิชฌา อกุศลมูลคือโลภะ ตัณหาเครื่องเหนี่ยวรั้งนั้น ผู้ใดละได้แล้ว ขาดได้แล้ว ทำให้สงบได้แล้ว ระงับได้แล้วทำให้เกิดขึ้นไม่ได้อีก เผาด้วยไฟคือญาณแล้ว รวมความว่าบุคคลผู้ไม่มีตัณหาเครื่องเหนี่ยวรั้งในอนาคต อย่างนี้บ้าง อีกนัยหนึ่งบุคคลไม่ดำเนินตามความเพลิดเพลินในรูปว่า ในอนาคตกาลเราพึงมีรูปอย่างนี้ พึงมีเวทนาอย่างนี้ พึงมีสัญญาอย่างนี้ พึงมีสังขารอย่างนี้ ย่อมไม่ดำเนินตามความเพลิดเพลินในวิญญาณว่า ในอนาคตกาลเราพึงมีวิญญาณอย่างนี้ จึงชื่อว่าผู้ไม่มีตัณหาเครื่องเหนี่ยวรั้งในอนาคต อย่างนี้บ้าง อีกนัยหนึ่งบุคคลไม่ตั้งจิตเพื่อให้ได้ตา และรูปที่ยังไม่ได้ว่า ในอนาคตกาลเราพึงมีตาเช่นนี้ เห็นรูปเช่นนี้ เพราะมีการตั้งจิตเป็นปัจจัย เขาจึงไม่เพลิดเพลินตาและรูปนั้น เมื่อไม่เพลิดเพลินตาและรูปนั้น จึงชื่อว่าไม่มีตัณหาเครื่องเหนี่ยวรั้งในอนาคต อย่างนี้บ้าง ในอนาคตกาล ขอเราพึงมีหูเช่นนี้ ได้ยินเสียงเช่นนี้ บุคคลไม่ตั้งจิตเพื่อให้ได้ใจและธรรมารมณ์ ที่ยังไม่ได้ว่า ในอนาคตกาลเราพึงมีใจเช่นนี้ รู้ธรรมารมณ์เช่นนี้ เพราะไม่มีความตั้งจิตเป็นปัจจัย เขาจึงไม่เพลิดเพลินใจ และธรรมารมณ์นั้น เมื่อไม่เพลิดเพลินใจและธรรมารมณ์นั้น จึงชื่อว่าไม่มีตัณหาเครื่องเหนี่ยวรั้งในอนาคตเป็นอย่างนี้บ้าง อีกนัยหนึ่ง บุคคลไม่ตั้งจิตเพื่อให้ได้ภพ ที่ยังไม่ได้ว่า เราจักเป็นเทพ หรือจักเป็นเทวดาตนใดตนหนึ่งด้วยศีล วัตตบะหรือพรหมจรรย์ เพราะมีการไม่ตั้งจิตเป็นปัจจัย เขาจึงไม่เพลิดเพลินภพนั้น เมื่อไม่เพลิดเพลินภพนั้นจึงชื่อว่าไม่มีตัณหาเครื่องเหนี่ยวรั้งในอนาคตเป็นอย่างนี้บ้าง